อู้สบายดีเจ็บสี่ถุงถุกบอลกะบาบาจันตุยน,นะครับเนาะเก็บภาพบุญบาบจันตุยบัดดงคันคู่าผ่าหวานมีลำเลืองนำอู่ากันหลายเทือเลยพี่น้องเลยพาพี่น้องมาเบิ่งปะ Baby! ชันี่เก็บเครื่องเมื่อบานก่อนบ่นพักมือหนึ่งพี่น้องนากันได้พักมือหนึ่งวันที่สี่ที่สามสี่ีงเดทันที่มคือคอ่าเคาบุญนีงานอยู่นอุดมมอยู่ใส่แต่เนาะนะคลิปนีสิสรวยชันี่น้องพี่น้องเนาะกะสี่าพี่ฮานองทาพู่ละบนนนอุดมกะหน้าอุดมกะสิไปพ่นบึงทะเลบานจีนีานาอ พี่ิน็กสรุปไว้สักนิดพี่น้องเนาะจะเจ็บจะจนสุขใจสุขกายสุขสบายเนีย